ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น อ่าหน้าเฟซให้ไอ้หน้าหน้าหน้าคลิปให้ว่าอ่าเป็น ชื่อเฟซอะไร เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ สนใจติดต่อได้ครับ ใครสนใจหลอดไฟหรือว่าจะเป็นสปอตไลท์หรือว่าหลอดไฟอ่าต่างๆนานาหรือว่าหลอดไฟทุกชนิดติดต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้หรือว่าผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับว่าจะเป็นร้านไหน ชื่อร้านอะไร เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้ สนใจติดต่อไปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ราคาเป็นกันเองส่งเก็บเงินปลายทางครับ ไม่แพงครับราคาไม่แพง สนใจติดต่อได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์หรือทิ้งลิงก์ไว้หรือว่า อ่าขึ้นหน้าเฟซไว้นะครับว่าเป็นร้านไหนบ้าง ยังไงก็เข้าไปสนับสนุนอุดหนุนแกด้วยนะครับ ผมก็สั่งมาหลายหลายหลอดแล้วครับ แล้วก็แกก็โอเคครับการส่งการอะไรก็ประมาณไม่เกินสองวันถึงสามวันได้รับของครับ ร้านนี้ส่งของจริงครับ เก็บมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ยังไงก็จะลืมนะครับติดต่อไปนะครับใครสนใจครับหลอดไฟ ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซให้ครับว่าเป็นร้านไหนบ้าง ขอบคุณครับ